ต้นไม้มาถึงแล้วนะครับ กำลังแกะกำลังแกะ
ก็ล็อกดีมากเลยอะ ได้ตะกร้าใช้
ซื้อต้นไม้ได้ตะกร้า
นี่อะไรด่าง
อันนี้อเมซอน บอลอเมซอน ไหลยังไม่มา
ไหลยังไม่มาเลยของหนูอะไรอะ
โบมันสั่งไหล
คุณยายรีบทำการบ้านเดี๋ยวโดนตี
อุ้ย
อะไรเดี๋ยวโดนใบนะ
หักเลย อะไรวะ
นี่ต้องวน ดึงอย่างนี้ก่อน เออวางตรงนั้นแหละ
นี่
สวยเนาะ
บอลต้นนี้มันเหมือนกับที่อยู่ตรงนั้น แล้วนั้นมันใบใหญ่กว่านี้
ด่างไหม
ที่ว่าเอามาไว้ดูเฉยๆ ไม่มีดินต้นไหนเลย ต้นไม้เปล่าๆ
เนี่ยก็จำวิธีแพ็คไว้
เขาแพ็คโคตรดีอ่ะ
พอเหมือนต้นนั้นหรือเปล่าตามที่ไอ้มอส
นะ เหมือนในตัวเขียวนั่นแหละ
ใบใหญ่ๆที่อยู่นู่นน่ะ
เออริม
สองต้น
สวย สวยสวย
แยกได้
แต่นั้นมันอย่างใหญ่เลยนะ
มากๆสวย สวย
ใหญ่แต่มันไม่ด่างไง
สวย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 
เจ้าอันนี้มาตั้งแม่
สวยสวยจักตุ๊กจิ๊บจิ๊บ
ก็แยกเราก็แยกไปขายต้นหนึ่งแล้วอีกต้นหนึ่งเราก็เอาไว้
นี่ที่ตักน้ำของพี่โตน
ห้าด่าง มาครับทีนี้ เรามาชมความสวยกันนะครับ ด่างจะลายด่างเทพลายเทพนะครับ เขียวจะน้อยแล้วด่างจะเยอะแล้วใบใหม่ ออกมาจะด่าง เยอะกว่าเขียวนะครับ เป็นต้นแม่ที่ผมต้องการที่จะสั่งนะครับ ต้องการมาเก็บไว้ทำแม่พันธุ์